ครับเรามาว่ากันต่อช่วงสุดท้ายของรายการรวยด้วยมือนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ทำการของกลุ่มองค์กรเข้มแข็ง อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่ชื่อจริงๆยาวนะครับชื่อว่า องค์กรเสริมสร้างศักยภาพเพื่อความเข้มแข็งชุมชนอำเภอปายนะครับ ที่นี่เป็นแหล่ง ผลิต สินค้าต่างๆที่เป็นแปรรูปมาจากท้องถิ่นนะครับครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับคุณอาภรณ์แสงโชติประธานกลุ่มนะครับและก็สมาชิกกลุ่มนะครับสวัสดีครับคุณอาภรณ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอาภรณ์นี่ชาวบ้านเขาติดปากแล้วครับเรียกว่าป้าแหลงนะครับถ้าจะมาแม่ฮ่องสอนก็บอกว่าจะไปบ้านป้าแหลงเขารู้จักกันหมดครับ เป็นสินค้าชุดแรกชุดสุดท้ายครับขอโทษนะครับเป็นชุดสุดท้ายคือน้ำไซเดอร์มะขามป้อมตัวนี้ผมอยากจะให้ป้าแหลงเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า มีแนวคิดยังไงที่จะผลิตตัวนี้ออกมานะครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะเรามีแนวคิดอยากจะแปรรูปผลไม้ในท้องถิ่นของเรานะคะคือท้องถิ่นของเรามีผลไม้ที่
ครับ อืม
เยอะมาก
ครับ
เราก็มามองว่ามันเป็นพืชผลที่เราน่าจะเอามาทำแปรเป็นค่าของ
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าของผลไม้สินค้าในพื้นที่ของเรานะคะ
ของสิน ครับ อืมอืม
อันนี้คุณป้าก็เลยคุยกับกลุ่ม
อืม
พอเรามาทำเป็นน้ำไซเดอร์
ครับ
เราก็ไปค้นคว้านะคะก็จะมีอาจารย์จาก
อันนี้นี่ผมกำลังจะถามคุณป้าดูว่าไอ้สูตรที่ว่านี่จะค้นคว้าขึ้นมานี่มาจากในเริ่มต้นจริงๆมาจาก
จะเริ่มต้นจริงๆเริ่มจากกลุ่มของเราเองเราอยากเห็นเราเห็นแล้วก็เราก็ไปค้นคว้า
ครับ อืม
หาว่าผลไม้ตรงนี้มันมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ครับ
ที่จะเอามาให้ มาแปรสภาพนะคะเพิ่มมูลค่าแล้วมันจะได้เป็นคุณค่าของผลไม้ของบ้านเรา
อืม แล้วก็เป็น
แล้วอย่างชาวกลุ่มของเราก็จะมีรายได้ตรงนี้อีกนะคะ
อืม
เราก็ได้มาศึกษาอยู่พอสมควรนะคะก็จะมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬา
ครับ
เขาก็จะมา
ลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
องค์กรมหาวิทยาลัยมาให้แนะนำแล้วก็ค้นทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็หาว่า
ครับ
ผลไม้เนี่ยพอเราทานไปแล้วมันจะเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์อะไรจากเรา
อืม ครับ
เราก็เอามาตกลงกันว่าเราจะมาทำน้ำไซเดอร์นะคะ
อืม
ซึ่ง น้ำไซเดอร์เนี่ยมันจะมีคุณค่าทาง ผลไม้ มากนะคะ
อืม อ
เราก็ได้เอามาทำ
ี
น้ำไซเดอร์
คุณป้าครับน้ำไซเดอร์เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราเนี่ยมันเป็นน้ำอะไรนะครับ
ก็น้ำไซเดอร์ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพแล้วแหละ
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะดื่มเพื่อสุขภาพเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น
ครับ อืม
ป้องกันได้หลายอย่างนะคะ
อืม ก็ไอ้ที่ค้นคว้าที่ว่าเนี่ยเป็นค้นคว้าดูว่าจะดูว่าไอ้มะขาม
ในนี้ค่ะ ที่ค้นคว้านี่ได้ ค่ะ
ไอ้ผลไม้แต่ละอย่างที่มีในท้องถิ่นอำเภอปายเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างแล้วก็ค่ะ
อืม ก็มาเจอมะขามป้อมซะ
มาเจอมะขามป้อมเราก็เอามะขามป้อมมา
มีคุณค่ายังไงบ้างฮะ
มีค่ะตรงนี้นะคะ ขั้นแรกของเรานี่ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระ
อื
นะคะดีมากเลยค่ะ
มครับครับก็เป็นก็ลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งอะไรพวกนี้นะครับ
นะคะ แล้วก็คุม ค่ะใช่เลยค่ะอันนี้แน่นอนแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะมะขามป้อมคุณค่าเขาหลายอย่างนะคะ
ครับ อืม ครับ
และป้องกันมะเร็งในลำไส้ด้วยนะคะ
อืมครับ
นอกจากนั้นก็จะเป็นการ แก้ท้องผูกนะคะแก้ท้องผูกนะคะทำให้ชุ่มคอ
ครับ ครับ
เวลาเราไอเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็จะเอามะขามป้อมมาอมนะคะ
ก็เห็นว่าสรรพคุณมีขนาดนี้แล้วก็มาครับ
แต่นี้สรรพคุณมันขนาดนี้ เราก็เลยมาคิดทำเป็นน้ำไซเดอร์มันจะทานง่ายขึ้น
อืมครับครับ
แทนที่จะมาเอาเป็นลูกผลสดๆมาทานนะคะอย่างนี้เราก็จะได้ทานง่ายขึ้นอีกนะคะเราก็เลยเอามาคิดสูตรขึ้นมาแล้วก็มาดองนะคะมาหมักก่อนแต่ว่า
ครับ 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 อ๋อคือไอ้เริ่มผลิตมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
2 ปีผ่านมาแล้วค่ะ
2 ปีผ่านมาแล้ว
ค่ะเราได้ทดลองแล้วนะคะ
ผลิตออกมาครั้งแรกสุดนี่เปิดตลาดยังไงเปิด
เปิดตลาดครั้งล่าสุดนะคะเมื่อ
ครับ
ไม่กี่เดือนมานี่เองนะคะเพราะว่าน้ำมะขามป้อมเราไม่ถึงปี
อ๋อ ก็กำลังทดลองอยู่อืม
เราก็ไม่อยากที่จะเอามาทำเราจะทำให้มันครบปีถ้าครบปีมันจะเป็นยา
อืม อืมอืมคือดอง
นะคะ เราก็ เลยให้ครบปีเพราะครบปีเราผลิตออกมานะคะพอเรามาทำแล้วปรากฏว่า คนที่เอาไปดื่มหรือว่าไปทานเนี่ยเขาก็
ครับ
เป็นนั้นว่าถูกอกถูกใจแล้วก็อยากจะทานนะคะก็
อืม คือไอ้พอผลิตออกมา เออเมื่อกี้คุณป้าบอกว่า ไม่กี่เดือนมาเนี่ยไอ้ครั้งแรกสุดอ่ะคุณป้าไปวางขายที่ไหน
ครั้งแรกสุดเนี่ยค่ะเราก็ทำที่ศูนย์เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ศูนย์แล้วก็เราจะมีเครือข่ายกลุ่มต่างๆเรา
อ๋อ อืม
จะนำไปเสนอให้กับชุมชนในพื้นที่ตอนแรกเราขายในชุมชนเล็กๆก่อนขยับกันตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ
อ๋อ คือปกตินี่บ้านของป้าเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมที่คุณจะมาท่องเที่ยวมาเรียนรู้อยู่แล้วเนี่ยอ๋อครับ
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่มันเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนอยู่แล้วทุกกลุ่มไม่ว่าใครที่มาจากข้างนอกนะคะไม่ว่าจากทุกจังหวัดหลายๆจังหวัดที่เขารู้แล้วเขาก็จะตรงเข้ามามุ่งตรงเข้ามาที่นี่เลยนะคะพอมุ่งตรงมาที่นี่ก็จะมีสินค้าทุกอย่างในนี้
ครับ อืม อืม
เขาจะมาเรียนรู้หลายเรื่องต่างๆที่เราทำซึ่งผลิตผลของเราก็เป็นพืชผลการเกษตรทุกอย่างที่ทำรายได้ให้ในชุมชนนี้นะคะ
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอเข้าไปทานในพื้นที่คนนอกพื้นที่เครือข่ายของเราที่มาเยี่ยมเรามาดูงานศึกษาเขาก็ซื้อกลับไป
ครับ ตอนนี้เป็นตลาดเป็นยังไง
ตลาดก็ใช้ได้ค่ะก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ
อืม ครับ ตอนนี้ก็เป็นพัน
มาเรื่อยๆ เป็นพันๆนะคะเป็นพันๆขวดแล้ว
เอาละ ไอตอนนั้นมีคนบอกต่อแต่ตอนนี้มันเรื่องของเรื่องก็คือว่าท่านผู้ชมชมหน้าจอทีวีของเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบแล้วแหละแล้วที่นี่จะมาซื้อที่ไหน
ก็มาซื้อได้ที่ศูนย์ เรียนรู้แห่งนี้ได้เลยค่ะมีตลอดเวลานะคะเพราะศูนย์เราเปิด
และที่อื่นที่เชียงใหม่เอ่ยที่อะไรเอ่ย
ตอนนี้เรายังไม่ได้ส่งค่ะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนระหว่างจะขออย.อยู่นะคะให้ได้มาตรฐานก่อนแล้วถึงจะส่งให้นะคะ
เพราะอะไร อ๋อ ให้อย. การันตีเสร็จเมื่อไรเมื่อนั้นแล้วก็
ถ้ามีอย. การันตีเมื่อไหร่ค่ะ
คุณป้ามองว่าตลาดเป็นยังไงในอนาคตถ้าได้อย.เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะดูในตลาด
ถ้าสมมุติว่าได้อย.แล้วคุณป้ามองอนาคตว่าไปได้ไกลค่ะมันเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะค่ะ
ไปได้ไกล ครับ ครับแล้วนี่ไอ้มาซื้อนี่ขวดเท่าไหร่
ขวดละ199 บาทค่ะ
ขวด 199 บาทแม่เลขมงคลด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
99 บาทนี่ก็มาซื้อที่นี่
<laughs> ค่ะมาซื้อที่นี่ค่ะที่ศูนย์นี้ได้เลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าหลังอย.ออกมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็จะกระจายไป
กระจายไปค่ะ
เอาละถ้าเกิดผมอยู่นราธิวาสไกลเหลือเกินกว่าจะมาถึงศูนย์พี่แล้วก็อีกอย่างนึงก็ กว่าจะซื้อได้เข้ามาแล้วอาจจะซื้อไม่ได้เพราะพี่ต้องดองเป็นปีๆอย่างนี้นะถ้าผมจะทำ แบบดื่มเองอย่างเนี้ย ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เขาทำยังไงกัน
ค่ะเดี๋ยวเรามี วิธีทำของเรานะคะ
ก็คือเอา
ค่ะ
ผลไม้สดๆมาล้าง
เอาผลไม้สดๆนะมาล้างแล้วก็ดองเดี๋ยวเรามีถัง
แล้วก็มาดอง ไอ้ที่ดองที่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะ
ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ดองแล้วนะคะเราก็จะใช้แต่น้ำอย่างเดียว
ครับ งั้นเราไปดูของจริงที่ดองจริงดีกว่า
ได้ของจริงดูได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเราจะไปดูว่าการดองจริงๆดองใส่อะไรดองยังไงสูตรยังไงครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ถังตัวนี้ขนาด12 ลิตรนะครับเป็นถังที่ดองใช่ไหมครับแต่ว่าการตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ย ฟังให้ดีนะครับว่าเขาดองกันยังไงนะครับ
ค่ะ นำผลไม้มา 12 กิโลนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ต้องล้างทีละลูกนะคะ เราจะล้างอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่สะอาด
อืม ครับ
ต้องล้างทีลูกจับลูกมาแล้วใช้แปรงฟันล้างล้างล้าง
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นค่ะ
ครับ
เพราะเราจะเน้นความสะอาดค่ะ
อืม
ค่ะ พอครบทั้ง 12 กิโลใช่ไหมคะ เราก็ลงในถัง แล้วก็เติมน้ำ น้ำนี่ต้องสะอาด ต้องเป็นน้ำบ่อนะคะ
น้ำบ่อ
น้ำที่ปราศจากคลอรินนะคะ
อ๋อใส่น้ำประมาณกี่ลิตรฮะ
20 ลิตรค่ะ
20 ลิตร
ค่ะ แล้วก็
12 กิโลน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เติมน้ำตาลทรายแดง 4 กิโล
4 กิโลในนี้ แล้วก็ น้ำผึ้งไม่มี
น้ำผึ้งไม่ใส่
ไม่มีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็หมดขั้นตอน
ก็แล้วก็ พอใส่เสร็จก็มาก็
ปิดฝา
ไม่ต้องเปิดเลย
ไม่ต้องเปิดเลยทิ้งไว้1 เดือนแล้วก็ค่อยมาคนพลิกจากข้างล่างลงสู่
อ๋อครับข้างบน 1 เดือนเอาละพอครบ1
ค่ะ
ปี เราต้องมาเปิดมาดูแล้วล่ะ
ค่ะ ต้องเปิดดูอะค่ะ
ครับแล้วก็
ทีนี้ก็กรองเอาน้ำ
ครับ
ต้องกรองที่ผ้าขาวบางนะคะผ้าที่สะอาดมากรองเราก็จะได้น้ำ
ฮะ น้ำนี่คือเอาไปต้มก่อนไหมกรองต้มไหม
เวลากรองเสร็จนะคะ
ครับ
เราก็จะไปทำการต้ม
ฆ่าเชื้อ
ค่ะฆ่าเชื้อ
ครับต้มเสร็จขึ้นมาก็จะได้น้ำบรรจุขวด
ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าที่อยู่ข้างๆผมว่าเนี่ยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือน้ำที่กรองจากในถังนี้นะคะ
นี่ อันนั้นก็ดื่มได้นี่
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะทำไม
มันจะเปรี้ยวค่ะ
เอาแล้วนี่เอาแล้วอยู่ในขวดไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันทานไม่ได้ ไม่เปรี้ยวค่ะ
เหรออ๋ออ่ะพอได้ตัวนี้
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ก็จะนำไปต้ม
กว่าจะได้น้ำไซเดอร์จะทำไงต่อ
ก็หลังจากทำไซเดอร์นะคะก็จะนำเอาไปผสมน้ำก็คือเอาน้ำเอาตัวหัวเชื้อนี่มา2 ลิตร
อ๋อไปผสมใส่ที่ไหน
ค่ะ หม้อต้มอะค่ะ
อ๋อหมอต้มมุมนู้นใช่ไหมอันนั้นอ๋อเราลองไปดูครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อได้หัวเชื้อเรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละขั้นตอนในการผลิตน้ำไซเดอร์แล้วนะครับ ผลิตยังไงเอ่ย
ค่ะขั้นตอนแล้วก็ต้องเตรียมภาชนะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็เติมน้ำลงไป10 ลิตรนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ผสมตัวหัวเชื้อนี่ไปก่อน
ครับ
ต้มให้เดือด100 องศาค่ะ
หัวเชื้อนี่กี่ขวด
2 ขวดค่ะ
2 ขวดก็
1 ขวดเท่ากับ1.25ค่ะ
ก็เท่ากับว่า2 ลิตรครึ่งครับ
2 ลิตร 2 ลิตรครึ่งค่ะ
แล้วก็ น้ำตาลไหม
น้ำตาล2 กิโลค่ะ
2 กิโล
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหม
มีน้ำผึ้ง1 ขวดค่ะ
อ๋อน้ำผึ้ง1 ขวดก็สรุปว่า น้ำ9 ลิตร แล้วก็หัวเชื้อ2 ขวด
ค่ะ
น้ำตาล
2 กิโล
2 กิโล
2 กิโล
ค่ะ
น้ำผึ้ง1 ขวด
1 ขวด
น้ำผึ้งเอามาเทรวมกันเลยใช่ไหมหรือยังไง
อ๋อยังค่ะต้องต้มฆ่าหัวเชื้อตัวนี้ก่อนนะคะ
อ๋อหัวเชื้อได้ต้มกับน้ำก่อนให้มันเดือด
ค่ะให้มันได้100 องศาก่อนนะคะ
อ๋อให้มันเดือด100 องศามีเครื่องวัดอย่างดีเนาะ
ค่ะ มีเครื่องวัดค่ะ
ครับแล้วก็พอเดือดแล้ว
พอเดือดได้ที่ปุ๊บพอได้100 องศาปุ๊บเราก็เติมน้ำตาลกับน้ำผึ้งลงไป
ใส่ในนี้
ค่ะ
แล้วก็ต้มอีกทีหนึ่ง
ต้มอีกทีหนึ่งให้100 องศาเหมือนกัน
นานไหม
ก็ไม่นานนะคะ
ก็ไม่นานก็
ประมาณ10 นาทีได้ค่ะ
ประมาณ 10 นาทีเสร็จขึ้นมาก็ต้องพัก
ค่ะ ก็ต้องรอพักให้ตอนเย็นพอเย็นปุ๊บเราถึงจะมาใส่หม้อกรอง
อ๋ออันนี้หม้อกรองเหรอ
ค่ะ
อ๋อ เอาน้ำที่ต้มเสร็จแล้วเย็นแล้วใส่หม้อกรอง
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าให้เข้าใจกันแล้วกันครับว่าตอนนี้ยังใส่ไม่ได้เพราะมันยังร้อนอยู่เพราะมันยังไม่เย็นยังกำลังร้อนอยู่ควันยังออกอยู่นะครับเนี่ย
ยังใส่ไม่ได้เพราะมันร้อนอยู่
ก็เอานี้ไปใส่ในนี้กรองไว้พักไหมหรือต้อง
ค่ะ ค่ะ พักไว้3 วันค่ะ
กรองเสร็จให้พักอยู่3 วัน
ค่ะ
โอ้โหมันไม่ง่ายแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
3 วันก็จึงจะได้
ใช่ค่ะ
กรองมาออกมาบรรจุขวด
ใช่ค่ะ
บรรจุขวดเสร็จแล้วก็ มาติด
ติดสติกเกอร์ค่ะ
ทิกเกอร์ไปติดตรงไหนนะ
ติดตรงที่ขวดค่ะ
เอาเราช่วยติดให้ดูหน่อยนะว่ามันติดยังไงนะครับ
ค่ะได้
ครับท่านผู้ชมครับพอกรองเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาก็เข้าสู่กระบวนการก็ปิดฝาเสร็จขึ้นมาก็ สติกเกอร์แล้วก็ให
เดี๋ยวจะให้น้องน้องติดสติกเกอร์เลยค่ะ
้ อ๋อครับ
ติดให้ดูเลยค่ะ
ครับ
น้องๆติดเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับภายใต้แบรนด์ อันว่าไงบานาน่าอะไรเนี่ยอันว่ามากำ
มะขามป้อม
อ๋อมะขามป้อม
มะขามป้อมค่ะ <laughs> มะขามป้อม
ภาษานี่เหลือเกินนะครับ โอ้โหมะขามป้อม ผมลืมอ่านข้างบนเป็นภาษาไทยอยู่มัวแต่อ่านภาษาอังกฤษอยู่
ค่ะ
มะขามป้อมก็
<laughs> ค่ะ
ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว ก็วางจำหน่ายแล้วล่ะซึ่งเมื่อกี้ในป่าแหลมบอกว่าตัวนี้น่าจะมีอนาคตใช่ไหม
ค่ะ มีอนาคตค่ะเพราะว่าเป็น สินค้าตัวสุดท้ายของเราที่เราทำ
ในขณะนี้นะครับ
ผลิตขึ้นมาในขณะนี้นะคะที่ผลิตขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ป้าคิดไหมว่าหลังจากที่ได้อย.แล้วจะส่งประกวดให้ได้โอท็อปอีก
หลังจากได้อย.เราแน่นอนค่ะเราคิดอยู่แล้วเราจะส่งไปคัดสรรของ OTOP อีกถ้าเราได้ OTOP คิดว่าเราก็คงจะส่งขายได้
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทุกจังหวัดจะเป็นอนาคตอันใกล้นี้นะคะที่เราจะได้
ครับ ครับ ยอดผลิตขึ้นมา
ยอดผลิตขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาจะเป็นรายได้ของชุมชนของเรานะคะ
ครับก็คิดว่าจะถึงเดือนละ 5,000 ขวดไหม
น่าจะถึงจะเกินด้วยซ้ำไปถ้าเราไม่ติดขัดเรื่องผลไม้ของเรานะคะเพราะผลไม้นี่มันเป็นผลไม้มาจากในป่า
อาจจะถ้า
นะคะ
ก็คือขัดขึ้นมาก็
มันจะออกตามฤดูกาล
อาจจะถึงหลักหมื่น
อาจจะถึงหลักหมื่นค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหลักหมื่นถ้าหมื่นขวดจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับขวดหนึ่งนั้น199 บาท10 ขวดเท่าไหร่คูณดู100 ขวดเท่าไหร่1,000 ขวดเท่าไหร่หมื่นขวดเท่าไหร่นั่นเป็นเงินมหาศาลนะครับอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่ารวยด้วยมืออย่างแท้จริงนะครับแต่น่าเสียดายครับเราอยากจะคุยเรื่องราวตั้งหลายเรื่องอยู่ที่มีสินค้าของป้าแหลงตรงนี้นะครับแต่ว่าเวลาของเราหมดแล้วผมก็จะถือโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณป้าแหลงและก็ สมาชิกกลุ่มที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นพบกับรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับที่ช่องระวังภัยแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมปาแหลงและก็สมาชิกขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ